ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งผมย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ บ้านเก่าๆ ที่ดูเหมือนไม่มีใครอยู่มานานแสนนาน คืนแรกก็เจอดีเลยครับ ไฟในบ้านกระพริบกระพริบเหมือนมีใครแกล้ง ผมก็คิดว่าหลอดไฟเสีย แต่พอเปลี่ยนแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิม คืนต่อมาหนักกว่าเดิมครับ เสียงเหมือนมีคนวิ่งเล่นอยู่ข้างบน ทั้งๆที่ผมอยู่คนเดียว ผมตัดสินใจขึ้นไปดู แต่ก็ไม่เจออะไรเลย พอลงมาข้างล่าง จู่ๆประตูก็ปิดเอง เสียงดังปัง ผมขนลุกซู่ รีบเปิดประตูออกไปดูข้างนอก ก็ไม่มีใคร วันต่อมา ผมเริ่มรู้สึกว่ามีใครจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมรู้สึกเหงาเหงาๆเหมือนมีเพื่อน แต่ก็ไม่มีใคร ผมได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ เล่นด้วย เล่นด้วย ผมพยายามหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่เจอ คืนสุดท้าย ผมฝันร้าย ฝันว่ามีเด็กผู้ชายตัวซีดๆมายืนอยู่ข้างเตียง แล้วยื่นมือมาจับผม ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว พอเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็เห็นเงาตะคุ่มๆอยู่ที่มุมห้อง เงาค่อยๆจางหายไป ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ผมไม่รู้ว่าผีน้อยตัวนั้นต้องการอะไร แต่อย่างน้อย ผมก็รู้ว่า ผมไม่กล้าเล่นกับเขาเด็ดขาด ใครอยากลอง ผมขอยกให้เลยครับ